สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังประกาศแต่งงานล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์หลังประกาศแต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการวิกกี้ที่จะมีพิธีแต่งงานในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้และต่อมาในไอจีของเวียร์ได้โพสต์ภาพทะเบียนสมรสพร้อมเล่าเรื่องราววุ่นๆเล็กน้อยส่วนทางด้านเบลล่าอดีตคนรักหนุ่มเวียร์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีโดยลบรูปคู่เวียร์ ศุกลวัฒน์ออกจนหมดทั้งนี้ใน ติ๊กต็อก ของนัทอติรุธได้มีการเผยคลิปอยู่บ่อยๆซึ่งในคลิปก็มักจะเห็นหนุ่มเวียร์ผจญภัยเที่ยวตามป่าเขาลำเนาไพรหลายๆครั้งก็มักจะเห็นเวียร์ทำกับข้าวกินเองอยู่แบบวิถีชีวิตบ้านนาเป็นไลฟ์สไตล์ที่หลายคนต่างใฝ่ฝันได้อยู่กับท้องนาอากาศสดชื่นสบายๆตามประสาไทยบ้านและหากมองย้อนกลับไปก็จะเห็นว่าหนุ่มเวียร์ใช้ชีวิตแบบนี้มาตลอดพักจากงานบันเทิงก็กลับมาบ้านนาอยู่บ่อยๆถึงแม้จะเป็นดาราดังก็ไม่ถือตัวไม่ลืมว่าเคยมาจากไหนจนหลายคนเข้าใจว่านี่อาจจะเป็นชีวิตที่หนุ่มเวียร์ต้องการซึ่งก็มีดาราหลายคนที่สร้างครอบครัวท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ